สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะฮะกับการรีวิว manga ใน อี พี ใหม่กันในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะกลับไปสู่โหมดนะฮะ สดใสวัยรุ่นชอบรักพิมพ์กันบ้างดีกว่านะครับ เนื่องจากว่า การ์ตูนเรื่องนี้นะฮะกำลังจะมีแอนิเมชันมาให้เรา และทุกท่านเนี่ยครับได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือเรื่อง SAKAMOTO Days นั่นเองนะฮะ จะเป็นการ์ตูนในเครือของค่ายรักพิมพ์นะครับ แล้วก็แต่งเรื่องโดยยูโตะ ซูซูกินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของกระทาชายนายหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าซากาโมโตะทาโร่นะฮะ คือซากาโมโตะตามชื่อเรื่องที่เขียนที่หน้าปกเลยนะครับ SAKAMOTO Day ก็คือวันๆของนายซากาโมโตะอะไรเทือกๆนี้นะครับซากาโมโตะทาโร่เนี่ยเขาก็เป็นอดีตนักฆ่าอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ที่ตัดสินใจวางมือนะฮะจากอาชีพที่เป็นนักฆ่านะครับ ออกจากองค์กร โดยที่ ไม่ได้บอกกล่าวองค์กรให้เป็นกิจจลักษณะนะฮะเพื่อ ที่จะหลีกหนีไปใช้ชีวิตธรรมดาที่เรียบง่ายนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปแต่งงาน กับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอายะจังนะครับ หรือว่า อา โอ อี จังนั่นเองนะครับอายะจังเนี่ยเขาก็เลย บอกให้ตัวซากาโมโตะเนี่ยยุติบทบาทการเป็นนักฆ่าซะนะครับ แล้วก็มีสัญญาต่อกันว่าห้ามฆ่าใครอีกเป็นอันขาดนะครับ เป็นกฎ เหล็กหนึ่งเดียวนะครับ ที่จะอยู่ร่วมกันได้นะฮะ ไม่งั้นก็จะ ไม่ต้องมารักกันนะฮะ หย่ากันเลยกันดีกว่านะครับ ทีเนี้ย ไอตัวซากาโมโตะเนี่ยหลังจากแต่งงานไปแล้วนะครับ เขาก็มีลูกสาวคนหนึ่ง เปลี่ยนชื่อจากซากาโมโตะนะครับ อ่า ทาโร่ เป็นซากาโมโตะ ยูสุเกะนะครับ ทีเนี้ยพอเปลี่ยนแปลงชื่อไปแล้วเนี่ย เขาก็ไปใช้ชีวิตนะครับ เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ ไม่เชิงว่าเป็นพนักงานนะฮะ เป็นเจ้าของนี่แหละ ร้านสะดวกซื้อชื่อว่าชินบีนะฮะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่า ฮานะจังนะครับ แต่แล้วความสงบสุข ของเขาเนี่ยก็ถูกรุกรานด้วยคนในองค์กรเก่าของเขานะครับ ที่ว่าชื่อว่าชินนะฮะ ชินเนี่ยก็จะเป็นเด็กนักฆ่านะฮะในองค์กรเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะอายุน้อยนะครับ แล้วเขาก็ มีความสามารถเป็นเอสเปอร์นะฮะ เอสเปอร์ก็คือเขาสามารถอ่านจิตใจคนอื่นได้นะครับ คล้ายๆตัวละคร เอกของเรื่องอ่า ครอบครัวเหนือธรรมชาติที่เพิ่งจบไปนะฮะ น้องบกอีนาน่ารักมากๆนะฮะ แต่ก็ละกันไว้ก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าเราจะคุยกันเรื่องซากาโมโตะ Day นะครับก็คือ ตัว เอสเปอร์คนนี้มันอ่านใจคนออกนะครับแล้วเขาก็รู้สึกชื่นชม ในตัวลูกพี่อ่าซากาโมโตะทาโร่มากนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่ารุ่นพี่เนี่ยเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตนะครับแล้วก็มาตามหาตัวตามองค์กรที่องค์กรได้บอกให้มาช่วยงานนะครับเขาก็มาตามหาจนเจอตะลุงพุงพลุย ใส่แว่นอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์คนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จำได้ว่าเอ้ยเนี่ยมันซากาโมโตะทาโร่ที่เขาตามหาอยู่นี่นาแต่ทำไมกลายเป็นลุงพลุงพลุยแบบนี้นะฮะนั่ง ดูเด็กเล่นนะฮะใน สะดวกซื้อนะครับคอยดูแลบริการลูกค้าต่างๆนานานะครับเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีมาดเหมือนเดิมเลยนะครับพยายามที่จะ โน้มน้าว ให้ตัวพระเอกนะครับหรือว่าซากาโมโตะเนี่ยกลับไปที่องค์กรไปทำงานให้องค์กรนะครับ เขาก็มาตามหานะครับแต่ว่า ด้วยความที่มาตามหาแล้วก็ ชวนกลับไปไม่ได้นะครับทางองค์กรเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้เก็บซากาโมโตะซะ นะฮะ ด้วยความที่เป็นคำสั่งขององค์กรนะครับเขา ขัดคำสั่งไม่ได้นะครับก็พยายามที่จะต่อสู้กับซากาโมโตะที่เป็นลุงอ้วนพุงพลุยนะฮะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าซากาโมโตะเนี่ยต่อสู้กลับ ได้ทุกอย่างนะครับโดยใช้ของที่มีโดยรอบนะฮะอารมณ์ประมาณว่า หยิบปากกาแท่งหนึ่งก็ฆ่าคนได้นะครับ มีอะไรต่ออะไรหยิบจับมาก็เป็นอาวุธนะฮะจะคล้ายๆเรื่องจอห์นวิกหน่อยๆนะเพียงแต่ว่าไม่มีหมาให้ถูกฆ่าตายอะไรแบบนี้นะฮะเขาก็เลย ต่อสู้จนชนะนะครับ ไอตัวชินเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มดีใจเข้าไปใหญ่นะฮะยิ่งนับถือว่าพระเอกเนี่ยซากาโมโตะเนี่ยเก่งมากจริงๆนะฮะ เขานับถือแล้วเขาก็ไม่อยากจะทำร้าย ใครนะฮะอยากจะให้ ซากาโมโตะเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขนะครับด้วยเหตุนี้นะครับเขาก็เลย กลายเป็นโดนหมายหัวจากองค์กรนะครับซากาโมโตะก็เลยต้องไปช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ได้รับเขาเข้ามาทำงานนะฮะ เป็นลูกจ้างในร้านซากาโมโตะนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นว่าเป็นคู่หูนะครับนักฆ่าอันดับหนึ่งนะครับจับคู่กับเอสเปอร์ที่อ่านใจได้นะครับแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็มักจะไปพัวพัน เกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมนะครับนักเลงหัวไม้ หรือเรื่องราวต่างๆโจรปล้นรถบัสรถเมล์อะไรแบบนี้นะฮะ ทุกครั้งเนี่ย ก็จะมีปัญหาให้ซากาโมโตะเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะครับแต่ว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าซากาโมโตะเนี่ย เป็นใครนะครับแล้วก็มีเงื่อนไข ที่จริงจังอย่างมากนะฮะในการที่ว่า จะไม่ฆ่าใครอีกนะครับ ตามที่ ตัวนางเอกนะครับ หรือว่าเมียเขาได้บอกเอาไว้นะครับ มันก็เลยเป็นความยากลำบากนะครับ ที่ว่าซากาโมโตะเนี่ยจะต้องต่อสู้ไปด้วย โดยที่ฆ่าใครก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่า มันจะมีความเทพความเมพนะฮะในการหยิบจับสิ่งของต่างๆรอบตัวนะครับ แล้วก็มาต่อสู้กับ องค์กร นักฆ่าต่างๆนะครับ สเกลตอนแรกๆมันก็จะเป็นแบบตอนจบตอนจบ ในตอนประมาณนี้นะครับ แต่แน่นอนละถ้ามันได้ความนิยมนะฮะ ได้การตอบรับที่ดีจากแฟนๆ มันก็จะมีตอนที่เป็น ตอนยาวนะฮะ ก็คือส่วนมากการ์ตูนหลายเรื่องก็เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นตอนจบในตอนสัก สองสาม ตอนหรือว่าสี่ตอนนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยพัฒนาไปสู่สเกลที่ใหญ่ขึ้น องค์กรที่ใหญ่ขึ้น ปัญหาที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเข้าไปพัวพันกับองค์กร นักฆ่าที่มีแต่นักฆ่าที่มีฝีมือระดับพอๆกับเขานะครับ เขาก็เลยต้องเอาตัวรอด ในการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ฆ่า ที่ได้ให้สัญญาไว้กับทั้งกับลูกกับเมียของเขานะครับ มันจึงเป็นความสนุกนะฮะของซากาโมโตะเดย์นะครับ ที่ลายเส้นเนี่ยมันจะมีความจริงจังนิดนึง แต่ว่า มันก็จะปนมุกตลงตลกอะไรไว้ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับ อย่างเช่นว่าซากาโมโตะเนี่ยเป็นคนอ้วน แต่ถ้า ได้ต่อสู้มากๆเข้านะครับ ร่างกายก็จะ burn เผาผลาญพลังงานกลายเป็นหนุ่มหล่อสมัยที่ตัวเขายังผอมๆ อีกครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะฮะแอนิเมชันจะมาแล้วนะฮะ ก็ไปหาซื้อจับจองกันได้ที่ รักพิมพ์นะฮะ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ หรือว่าสั่งที่ไหนก็ตามแต่ใจทุกท่านปรารถนาได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเล่มแรกๆเนี่ย ถ้าไปสั่งกับรักพิมพ์เอง ผมคิดว่าอาจจะหายากนิดนึงนะ เพราะว่า มันค่อนข้างนิยมอยู่นะครับ แล้วถ้ามีแอนิเมชันมาอีกเนี่ย ผมคิดว่ารักพิมพ์เนี่ยคงไม่ปล่อยโอกาสนะฮะ ให้มันหลุดลอยไปหรอกเขาน่าจะ reprint เพิ่มถ้าเขาอยากได้ยอดนะฮะ แต่ถ้าไม่อยากได้ยอดก็ <laughs> อาจจะลำบากพวกเรานิดหนึ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ